6 ปีครั้งหรือ 12 ปีครั้ง เท่านั้นที่บรรดาโยคีและฤาษีชีเปลือยจะลงมาจากภูเขาเพื่อมาร่วมงานกุมพระเมลา และมันก็เป็นโอกาสที่ทำให้ชาวอินเดียที่เลื่อมใสได้ใกล้ชิดได้เห็นได้กราบไหว้บูชาพวกเขา เพราะนอกจากงานนี้แล้วทั้งโยคีและฤาษีจะไม่ยอมลงมาจากภูเขาโดยเด็ดขาด พวกเขาบำเพ็ญตนอยู่บนเทือกเขาในเมืองฤาษีเกต ที่คนทั่วไปอย่างเรายากจะเข้าถึง สำหรับชาวอินเดียที่นับถือจะให้ความเคารพโยคีหรือฤาษีเพราะถือว่านี่คือพระหรือนักบวชของพวกเขา แต่ที่เมืองไทยเราพบกับคนคนหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเขาปฏิบัติและยึดถือมานานกว่า 30 ปี มีความคล้ายคลึงกับโยคีในอินเดียเป็นอย่างมาก ต่างกันตรงที่เขาไม่ได้นับถือฮินดูเท่านั้นลองติดตามชมเรื่องนี้ดูครับ
อ๋อตรงนี้นะฮะผมไม่ได้ใส่เพื่อ ความโก้หรือความศรัทธา ความขลังแต่ผมใส่เป็น ปริศนาของธรรมะนะ
อืม
คนทุกวันเนี่ยมันวุ่นวายเพราะว่า เราไปยึดถือว่าไอ้นั่นก็เป็นของเราไอ้นี่ก็เป็นของเราทุกอย่างเป็นของเราหมด ถ้าเราลองวางบรรณาการตรงที่ว่ามันไม่ใช่ของเราเนี่ย เราจะเบาตัวมากเหมือนกับผมใส่ ทุกอย่างที่ผมใส่อยู่ในตัวผมเนี่ยถ้าผมถอดออกมันจะเบา เหมือนกับเราได้ลดบางอย่างลงไปกิเลสก็เราลงไปแต่เมื่อเราสวมมันคือกิเลสคือตัวปัญหาคือตัวที่เหนี่ยวรั้งเรา
นี่แล้ว อ๋อ อ๋อ อ๋อ
มันเลยทำให้เราวุ่นวายทำให้เราหนัก
มีภาระ
เรา มีภาระมากขึ้น
ศักดิ์ชายใจรัศมีหรือฤาษีป้อมชายไทยวัย 49 ปีเขามีบุคลิกที่แตกต่างจากชาวบ้านทั่วไปแรกๆเขาต้องทนคำเหยียดหยามและดูหมิ่นจากคนภายนอกเพราะด้วยทรงผม การแต่งกายและการแขวนเครื่องรางที่หนักกว่า 70 กิโลกรัม เขาเคยถูกหาว่าเป็นคนบ้าแต่เขาก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เข้ากับสังคมเพราะเขาถือว่าสิ่งที่เขาทำไม่ได้มีอะไรเสียหายเลยสำคัญอยู่ที่จิตใจเท่านั้น นี่เป็นสิ่งที่ฤาษีป้อมเชื่อและพยายามเปลี่ยนทัศนคติของคนรอบข้าง
ต้องการถึงแล้วต้องเกี่ยวกับพิจารณาประพันธ์จิตในคนปฏิบัติต้องกล่าวพุทธคุณปัญญาต้องความสุขความเมตตา
ฤาษีป้อมคล้ายกับฤาษีอินเดียตรงที่เขาพยายามฝึกท่าแปลกๆอยู่เสมอ แต่ต่างกันกับฤาษีอินเดียคือฤาษีป้อมฝึกท่าทางพิสดารเหล่านั้นเพื่อฝึกร่างกายของตนเองไม่ได้ให้ใครมาเลื่อมใสศรัทธาอย่างการเดินด้วยมือเขาเคยทำสถิติการเดินด้วยมือข้ามสะพานพุทธมาแล้ว สิ่งที่ฤาษีป้อมยึดถือไม่ต่างจากคนไทยส่วนใหญ่ก็คือเขานับถือศาสนาพุทธเช่นกันแถมปฏิบัติตนอยู่ในศีลมากกว่าคนที่ได้ชื่อว่าเป็นชาวพุทธทั่วไปเสียอีก อย่างเช่นช่วงเข้าพรรษาฤาษีป้อมจะกินเพียงผักมื้อเดียวตลอดทั้ง3 เดือน ทุกวันฤาษีป้อมต้องออกกำลังกายเพื่อฝึกตนเองเท่านั้น แต่จากเท่าที่เห็นก็รู้ได้เลยว่าเขาต้องใช้เวลาฝึกท่าทางต่างๆแบบนี้มานานหลายปีแล้ว นอกจากการบริหารร่างกายทั่วไป เขายังมีวิธีฝึกสมาธิที่ไม่เหมือนใครอีกด้วยอย่างเช่นการเลี้ยงสิ่งของต่างๆตั้งแต่เล็กใหญ่เอาไว้ตรงปลายจมูก หากใครไม่รู้จักฤาษีป้อมดี อาจมองว่าเขาคือนักกายกรรมมืออาชีพคนหนึ่งเลยทีเดียว
สิ่งหนึ่งที่ผมคิดอยู่ในใจว่าคนเรา ถ้าเราทำแล้วสังคมไม่เดือดร้อน
ครับ
ทำแล้วตัวเราสบายใจ นั่นคือทางที่ถูกที่สุด
ครับ
เราพอใจในตรงนี้ใครจะว่าเราว่าแล้วเราไม่ได้มายึดติดเกี่ยวกับสิ่งที่เขาเรียกเรา
ครับ
คนเราอายุมันไม่ถึง100 ปี
ครับ
เดี๋ยวเราก็ตายจากกันไปแล้วสิ่งที่เหลือไว้ ในสังคมคือความดีครับ
ครับ
นอกจากการปรากฏตัวต่อสาธารณะด้วยการวิ่งรอบหมู่บ้านเป็นระยะทางกว่า 5 กิโลเมตรแล้ว ฤาษีป้อมยังรับนวดแผนโบราณให้กับชาวบ้าน โดยวิชาการนวดนั้น ฤาษีป้อมได้ร่ำเรียนฝึกฝนมากับอาจารย์ของเขามานานกว่า 30 ปี จนชำนาญ จึงไม่แปลกว่าหากใครปวดเมื่อยแล้วใช้บริการจากฤาษีป้อม ส่วนใหญ่ก็จะติดใจทุกคน ส่วนค่าจ้างนั้นก็แล้วแต่ใครจะพอใจและมีกำลังจะทำบุญเท่าไหร่ครับ
ม้วนหางม้วนหาง
ขอบคุณครับ ดีวันดีคืนนะครับ โอ
ลองเดินไปนี่เดินกลับมาเป็นไม่ใช่ค่าครูฮะคือตอนแรกเรายกครูเนี่ย
้
ยกแต่ดอกไม้นะครับเป็นขันดอกไม้ธรรมดาเพื่อถวายแก่ครูบาอาจารย์ของเราที่ประสิทธิ์ประสาทวิชามาให้
ก็สุดแล้วแต่ น้ำใจครับ
แต่ก็ไม่มีการเรียก
ไม่มีการเรียกครับ
เก็บเงิน ไม่มีการเรียกเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นใช่ไหมครับ
ครับไม่เกี่ยวอะไรทั้งสิ้นครับไม่ว่างานไหนก็งานนั้นแหละครับอาจารย์
คนในหมู่บ้านชุมชนกำแพงดินต่างเชื่อใจฤาษีป้อม แต่ความศรัทธาและความเชื่อใจนั้นฤาษีป้อมเองก็ต้องใช้ความดีแลกมา เด็กๆในหมู่บ้านจะชอบฤาษีป้อมเป็นพิเศษ เพราะหลังเลิกเรียน เด็กๆที่นี่จะมุ่งหน้ามาสนามเด็กเล่นในหมู่บ้าน เพื่อให้ฤาษีป้อมฝึกการตีลังกาและศิลปะการป้องกันตัวให้ โดยวันหนึ่งจะมีเด็กนับสิบสิบคนมาร่วมในกิจกรรมนี้ และพ่อแม่ของพวกเขาก็ไว้วางใจหากลูกๆมาอยู่กับฤาษีป้อมหลังจากทำกันบ้านเสร็จแล้ว และนอกจากนี้ยังมีลูกศิษย์ของฤาษีป้อมอีกคนหนึ่งที่คุณผู้ชมต้องรู้จักเป็นอย่างดี นั่นก็คือจาพนม ดาราบูระดับโลกของไทยนั่นเองครับ
ผมก็พยายามที่จะ ดึงเด็กบางส่วนที่เขาชอบ ที่มีความศรัทธาในการแสดงหรือการเล่นของผมเนี่ยออกมา
ครับ
ที่ไม่ให้เขาไปมั่วสุมในสิ่งที่ไม่ดี เยี่ยม ฮึบ
ฤาษีที่อินเดียนั้นอาจไม่ต้องใช้เวลาพิสูจน์ตัวเอง เพราะตามหลักศาสนาแล้ว พวกเขานั้นมีคนทั่วไปที่พร้อมจะนับถือ แต่สำหรับฤาษีป้อม กว่าจะได้ศรัทธาจากคนทั่วไปในหมู่บ้านชุมชนกำแพงดิน เขาต้องใช้ความเพียรพยายามมานาน กว่าที่ชาวบ้านจะยอมรับและเข้าใจในตัวตนของเขา พฤติกรรมและความแปลกประหลาดของฤาษีป้อม หรือ ศักดิ์ชายใจรัศมี อาจเป็นเรื่องน่าขำของคนที่ไม่เคยได้สัมผัสตัวตนของเขา แต่สำหรับคนที่นี่ เขาคือผู้ทรงศีลที่ใจดีและน่านับถือเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
สวากขาโต จะไปไหน เราต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ว่า ผมขออนุญาตครับ ผมจะไปนั่นไปนี่ เพื่อเขาจะรู้ว่าเราจะไปไหน นะครับ ในภาพสังคมทุกวัน มันเป็นสิ่งที่น่ากลัว กว่าเราจะได้เกิดมา กว่าพ่อแม่จะได้เลี้ยงเรามา ที่ชาวบ้านเขาอยู่เนี่ยเขาเห็นความเป็นอยู่ของเรานะ
ครับ
อย่างผมอยู่ตรงนี้ถามว่า ผมมีเงินเดือนไหม รายได้ ก็ไม่มี แต่เรามีรายจ่ายแต่ถามว่าเราเอาตรงนั้น
ครับ
มาใช้จ่ายอย่างไร
ครับ
มันก็ไม่มีฮะมันเป็นลักษณะว่า เราปฏิบัติตัวแบบนี้
ครับ
จนเขายอมรับเองฮะ